สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นายกไปไหนฮะอาจารย์ยังอยู่ไหมฮะ
ไม่รู้ คืออยู่ไม่อยู่ก็ไม่เห็นที่จะ มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามเลยนะ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวเท่านั้นก็คือว่า ประเทศชาติกำลังจะลงเหว
อืมอืมจริงจริง
คือจริงๆเราเคยเจอต้มยำกุ้งนะที่เราถือว่า
ครับ
เราแย่มาก แต่เราเห็น สัญญาณของความพยายามจะฟื้นตัว
อืม
ต้องว่าไหม
ใช่ครับอาจารย์
คือเราไม่ได้ปล่อยให้ประเทศทรุดลงไปเรื่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆไม่ใช่
ใช่
คือเราเจอพิษค่าเงินบาท
ครับ
ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อปรับค่าเงินบาทจนกระทั่งคนเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นเยอะแยะ
อืม
เพราะค่าเงินบาทที่มันอ่อนตัว แต่เราก็มีความพยายาม เราไปกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ เราไปทำ Letter of Intent อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายกัน นะครับ มันเห็นความพยายามไงตรง
อืม
แต่ยามนี้หลายคนบอกโอ้โห ห้างเงียบตลาดเงียบร้านค้าเงียบ ปิดร้านปลดคนงานเลิกกิจการ เฮ้ย มันเกิดขึ้นแบบทรุดลงอ่ะ
อาจารย์แต่อย่างหนึ่ง
ตอนสมัยเราเจอต้ม เราเจอต้มยำกุ้งเราเห็นความพยายามทะยาน
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นรัฐบาลโดนด่าเละเลยนะครับอาจารย์คุณธารินคุณชวนใช่ไหมฮะใครต่อใครอ่ะ
ใช่ แต่เขาพยายามทะยานถูกไหม
ใช่เราเห็นอยู่ใช่
อันนี้เราเห็นการดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ได้คุณหนู
ครับ
ที่ตั้งแต่แรกเธอไม่ใช่ เธอไม่ควรมาดำรงตำแหน่งเลยเพราะเธอไม่ใช่ด้วยคุณสมบัติทั้งปวง
อืม
คนบางคนก็บอกว่าให้โอกาสเขาหน่อย
อืม
เฮ้ยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งฝึกงานได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
มันต้องพร้อมทันทีถูกไหม
ถูกถูก
แต่ตอนนี้จากไม่ใช่มันเปลี่ยนเป็นไม่ไหว
อืม
แล้วเธอพูดจาไม่รู้เรื่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เมื่อเธอเลิกใช้ iPad มาแถลง มาให้สัมภาษณ์ มาตอบคำถาม เธอพูดอะไรก็ไม่รู้โต้งไม่รู้เรื่อง
หนักกว่าเดิม
เปิดสองครั้งสามครา พยายามจะเข้าใจว่าเธอพูดว่าอะไร
อืม
โอ้โห แทบจะต้องเปิดแล้วก็หยุดแล้วก็จดเปิดแล้วก็หยุดแล้วก็จดแล้วมานั่งพินิจพิจารณาทีละประโยคแล้วว่าเธอแปลว่าอะไร
ต้องเรียนคำพูดใหม่ด้วยหรือเปล่า
คือต้องเรียงประโยคใหม่ต้องเรียบเรียงใหม่อะไรต่างๆนานา
ใช่ไหม
ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเรื่องจะไปเจรจาเพิ่มภาษีกับทรัมป์อะ
อ่าครับ
more for less less for more ของเธอนั่นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนที่เก่งภาษาทั้งหลายบอก งง ไม่รู้เธอพูดอะไร คราวนี้เรื่องที่พี่จะพูดว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องก็คือเรื่องไทยกับเขมร
อืมครับนี่เรื่องสำคัญนะฮะ
ไทยกับโอ้โห เอาเป็นว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องเลย ต้องรู้ไหมในแง่ของคนพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย นะคะ มีอยู่สามอย่าง
ครับ
นะคะ อย่างที่หนึ่ง ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นเลย
อืม
อ่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือโง่
อืม
นะคะอย่างที่หนึ่งคือโง่ อย่างที่สองมีความรู้แต่ไม่ลึก
ครับ
คือไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าโง่ไม่รู้เรื่องเลยก็รู้ แต่ไม่ถ่องแท้
อ๋อ
อ่ายังไม่ตกผลึก
อืม
รู้บ้างไม่รู้บ้างกระท่อนกระแท่นจะเรียบจะเรียงยังไงมันก็ยังไม่ ยังไม่ใช่เพราะตัวฉันเองก็ยังไม่ซึ้งเลย
อืม
แต่อันที่สามนี่ไม่ใช่โง่นะครับ
อะไรฮะ
ไม่ใช่โง่เลย แต่เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
คืออะไรครับ
ความในใจที่มีอยู่นั้น ไม่สามารถเอาออกมาพูดให้กระจ่างชัดได้
ถ่ายทอดไม่เป็น
ไม่ใช่ ความจริงเนี่ยมันพูดไม่ได้ต้องเรียบเรียงใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คือพูดง่ายๆจะโกหกตอแหลยังไง
อืม
ให้มันดูดี เพราะไอ้เรื่องจริงมันพูดไม่ได้
แหมอาจารย์พูดซะเพราะ <laughs> ผมก็นึกไปดู รู้แล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
บุญทรงบุญทรง
คือ คือเรื่องจริงเนี่ยมันพูดไม่ได้ถูกไหมคะ
ถูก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 
แต่ในเมื่อมีคนถามต้องตอบใช่ไหมคะ
ก็ต้องปั้นเรื่องขึ้นมา
มันก็ต้องปั้นเรื่องมันต้องคิดเอ๊ะจะเอาประโยคนั้นไปพูดยังไงประเด็นนี้จะบิดไปยังไงให้มันมีคำตอบแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ซวยอะไรอย่างเงี้ย
ยากนะอาจารย์
เออ สามข้อนี้อะให้โต้งเลือก
ข้อ
โต้งจะเลือกว่าหนึ่งเธอโง่สองเธอไม่ซึ้ง หรือสาม เธอกำลังบิดเบือน
อืม
ความจริง
ข้อสี่ถูกทุกข้อครับ
<laughs> มีทั้งไม่รู้ไม่ซึ้งแล้วก็ตั้งใจจะโกหกใช่ไหม
ปรับปนกันไปเลย
<laughs> คือจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยตรงถ้าเรามองดูเรื่องของการรุกคืบเนี่ยนะคะ
ครับ
เราช้ากว่าเขามาก
อืม
เราช้ากว่าเขามาก กัมพูชาเขาถึงขนาดเอาเข้าสภาแล้วอ่ะ
อืม
ก็เอาเข้าสภา ถูกไหมคะ
ถูกครับ
แล้วก็ฮุนมาเน็ตเขาก็เป็นคนเสนอเอง
อืม
ว่าความขัดแย้งครั้งนี้ เราเอาไปศาลโลกไหม
อืม
ซึ่งปรากฏได้รับเสียงยินยอมท่วมท้น
จากสภาเขาอืม
ใช่เขาจะเอาไป ซึ่งพี่รู้นะ ว่าทำไมเขาถึงอยากไปศาลโลก
ครับ
เพราะเขาจะเอาหลักฐานที่เกิดจากการขีดเส้นพรมแดนของฝรั่งเศสที่ตั้งใจจะเอาประเทศไทยเรามาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
เราเคยเจอเรื่องนี้มาแล้ว ตอนเขาพระวิหารเขาชนะเรานี่เพราะแผนที่ฝรั่งเศสนะ
ครับ
คือถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์เราก็รู้ว่าฝรั่งเศสอยากได้ประเทศไทย ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ทั้งหมดเขาก็อยากได้บางส่วน
อืม
ตอนที่กงสุลของเขาฆ่าตัวตายเขาก็บิดเบือนหาว่าข้าราชการไทยขึ้นไปกดดันแล้วไปฆ่าตายบนเรือนชาน จริงเราเอาเหตุนี้มาทำสงครามกับเรา
อ๋อ
แล้วพอคนของเขาตายเป็นไงล่ะ เรียกร้องให้เราชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม
อืม
แล้วเรียกร้องให้เราทำสัญญา ในสัญญาก็คือดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงต้องเป็นของเขาทั้งหมด
อืม
ไอ้เราเองก็จำแขนขาดเพราะต้องการรักษาอธิปไตยและเอกราชไม่อยากให้เขาเนี่ย มารบรากับเราเพราะแสนยานุภาพเขาเหนือกว่าเราเยอะ ถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ก็รู้ เขาเอาเรือมาลอยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงพระบรมมหาราชวัง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราไม่ยอมนี่เขายิงปืนใหญ่เข้าพระบรมมหาราชวังอย่างแน่นอน พระวิสัยทัศน์ของรัชกาลที่ห้า ทรงยอมเจรจา ค่าปฏิกรรมสงครามตั้งสามล้านฟรัง
ยุคนั้นนะอาจารย์
เออดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง
ยุคนั้น
แล้วก็ก็ขีดเส้นเอาตามใจชอบ ยังโชคดีนะสนธิสัญญารศร้อยยี่สิบห้าเนี่ย เขายังให้เกาะกูดเป็นของเราอยู่นะจะบอกให้
โอ้โห
แต่นอกนั้นไอ้นั่นเขาก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาตอนนี้กัมพูชาเขาก็อ้างบอกไปดูแผนที่ได้เลยนี่เขาว่าอย่างนี้
เออ
ช่องบกก็ของเขา ปราสาทตาเมือนธมก็เป็นของเขา
อืม
อะไรอะไรเป็นของเขาหมดเลยเขาอ้างอย่างนี้ แล้วเขาไปถึงไหนแล้วนอกจากเขาจะเอาไปศาลโลกนะจ๊ะ เขามาขุดสนามเพลาะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเอาคนของเขาเข้ามาร้องเพลงชาติ
ครับ
อยู่ในดินของเราใช่ไหมคะ เขายิงแล้วนะ
อืม
เกิดการปะทะแล้ว แล้วปะทะแล้วเนี่ยนะเราไม่ตายนะ
ครับ
แต่ฝั่งเขามีนะ เชื่อไหมว่าถ้าขึ้นศาลเขาจะเอาเหตุนี้แหละว่าเรานั้นบุกเขาก่อนเพราะบังเอิญเขามีคนตายไงเราไม่มี
อ่า อ่า
แต่เราไม่มีแต่เขามี ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เลยไอ้โดรนที่มันบินเข้าไปเป็นของใครแต่ตอนนี้เนี่ยข่าวของเขาออกมาว่าโดรนเป็นของเราบุกเขาก่อน เห็นได้ยัง เห็นหรือยังว่าเขารุกคืบขนาดไหน
อืม
แต่ของเราสันติวิธี เจรจาได้ เรื่องนี้ต้องคุยกัน ที่เพิ่งโพสต์เมื่อเช้า ว่าต่อไปนี้ถ้าเราพูดคำว่ากลาโหมกับคำว่า ทหาร ขอให้เข้าใจว่าไม่เหมือนกัน
อืมยังไงฮะ
อ้าวก็เวลาถ้าใครบอกว่าตอนนี้กลาโหมทำอะไรอยู่นั้นคำว่ากลาโหมในที่นี้หมายถึงรัฐมนตรีกลาโหมไม่ใช่หมายถึงท้หาร
โอ อ่าอ่าแยกออกจากกันซะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นการว่าเฮ้ยกลาโหมทำอะไรอยู่แปลว่ากำลังด่าว่าทหารทำอะไรเหรอ
นั่นน่ะสิใช่
ซึ่งมันไม่ใช่ทหารเขาทุ่มเทเต็มที่
อืมโอ้โหตอนนี้เขาลุกน่าดูเลยอาจารย์อืม
ในการจะรักโอ้โห แม่ทัพภาคสองนี่ชัดเจนมากใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องได้ยินข่าวแว่วๆไหมครับว่ามีความพยายามจะปลดแม่ทัพภาคสองเพราะไม่ทำตามนโยบาย
มีฮะมี
เออมันเราก็โอเคเราถือเป็นข่าวลือนะมันยังไม่ยังมียังไม่มีความชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่บอกต่อไปนี้นะเวลาพูดว่ากลาโหมขอให้ทุกคนเข้าใจว่ากลาโหมไม่ได้แปลว่าทหาร
อ่าหมายถึงภูมิธรรมโดยง่ายเลย
หมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ปฏิบัติการตามนโยบายของรัฐบาล
อ่าครับ
แต่ถ้าพูดถึงคำว่าทหารหรือกองทัพอันนั้นหมายถึงทหารที่เป็นรั้วของชาติ
อืมทัพบกทัพเรือทัพอากาศ
ใช่ที่เขาจะไม่ยอมสูญเสีย ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างเช่นเกาะกูดเนี่ย บทบาทชัดเจนมากเลยทหารเรือ
โอ้โห ซ้อมรบเลยอาจารย์
โอ้ยเกาะกูดนี่ทหารเรือเขาเต็มที่ยังไงเขาก็ไม่ยอม
ครับ
แต่คราวนี้ช่องบกเนี่ยที่อุบลน่ะ ก็คือ ทหารบก
อ่าทบ
ต้องรู้ไหมเรามีชายแดนระหว่างเรากับเขมรเนี่ยนะ ยาวเกือบพันกิโลอ่ะประมาณเจ็ดร้อยกว่า
อืม ครับ
อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์
อืม
เป็นชายแดนของเรากับเขมร
จนถึงจังหวัดตราดเลยอาจารย์
และในจำนวนนี้นะประมาณเกือบสี่ร้อยนะคะสามร้อยกว่า ยังไม่มีความชัดเจนในแง่การปักพรมแดนเลยเจ้าค่ะ
อืม
เขาถึงรุกคืบกับเราเขาจะเอาดินแดนเหล่านี้ให้ได้
ครับ
ตอนนี้เขาบอกตามเมืองทมก็ของเขา ตอนนี้เขาก็บอกว่าช่องบกก็ของเขา เขาลืมไปแล้วเหรอว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาณาจักรขอมมันล่มสลายไปแล้ว นั่นคือโบราณ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเป็นเขมร
อืม
แล้วพอเขมรล่มก็กลายเป็นกัมพูชา งั้นเขาจะมาอ้างเรื่องเดิมเรื่องเก่าสมัยอาณาจักรขอมไม่ได้แล้ว
เราอ้างบ้างได้ไหมอาจารย์
ถ้าเราจะอ้างเหรอก็บอกโอเคตั้งแต่ตั้งกรุงสุโขทัย
อ่า
ฉันไม่เคยอยู่ใต้อานัตเธอแต่เธออยู่ใต้อานัตฉันกี่ครั้งกี่ครา
โตนเลสาบเป็นของฉันนะ
ใช่ คือจริงๆแล้วถามเวลาพวกเขาทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ย เขาไปไหน เขามาพึ่งพระบรมธมที่สมภารของพระมหากษัตริย์ไทยถูกไหม
อืม ใช่ ครับ
แล้วใครช่วยให้เขาได้กลับไปครอง
อืม
ไม่ใช่ไทยเหรอ
ใช่
แล้วไม่ใช่กษัตริย์เขาในสมัยอดีตเหรอ ที่ต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาเป็นบรรณาการให้กับประเทศไทย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเราไม่ได้รับอะไรมาจากเขา เขารับไปจากเรา
อืม
นาฏศิลป์เขาก็รับไปจากเรา
อืม
ชุดเขาก็รับไปจากเรา
ครับ
แต่ตอนนี้พยายามจะเคลมว่าชุดนั้นเป็นของเขาอีก
เอาเขาเคลมบูชาอาจารย์
เออ แล้วเขาก็เอาท่ารำนางอัปสรมาเป็นของเขาอีก
อ่า
เพราะบังเอิญเขาไปแกะสลักรูปนางอัปสรนี้ไว้ ถามถามตามวัดตามฐานเจดีย์ต่างๆก็เลยเอามาอ้าง
อืม
แต่นั่นคือการรับอิทธิพลจากกรุงสยามเจ้าค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่คุณ ทำอะไรต่างๆที่มีลักษณะเป็นอิทธิพลของอินเดีย ศาสนาฮินดูนิกายไสวะ
ครับ
ที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ แล้วคุณก็บูชา พระปรางซึ่งหมายถึงศิวลึงขนาดใหญ่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยโอเคเป็นธรรมเนียมของคุณแต่มันเป็นธรรมเนียมของคุณภายใต้การปกครองของสยาม เพราะฉะนั้นไม่ใช่คุณเห็นปราสาทอะไรที่มีพระปรางของฉันของฉันของฉัน
เดี๋ยวก็มาถึงลพบุรีอ่ะเนี่ย
ใช่โอ้นี่เขาจะเอาของเราหลายจังหวัดนะจะบอกให้
ใช่ใช่พิมายด้วย
นครราชสีมานั้นก็มีนะ
อืม มี
เออ ปราสาทหินพิมายนะ
ใช่ครับ
พระปรางสามยอดอยู่ลพบุรีนะ
ถึงนู่นเลยเพชรบูรณ์อาจารย์
เพชรบูรณ์น่ะที่ศรีเวียงน่ะไอ้ไอ้
สีเทพสีเทพอืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่แหล่งมรดกโลกอ่ะ
สีเทพสีเทพ
ศรีเทพน่ะ เฮ้ย ถ้าคุณเห็นพระปรางนี่คุณจะเอาหมดเลยเหรอ ก็คือมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคุณที่มีอิทธิพลของพราหมณ์นิกายไสวะอยู่แต่คุณทำสิ่งต่างๆนานาเหล่านั้นภายใต้การเป็นประเทศราชของสยาม
ครับ
ไม่ใช่พอเห็นอะไรก็ของกูของกูของกูที่ว่านะที่รัฐบาลพูดอะไรแล้วฟังไม่รู้เรื่องเพราะเขารู้ความจริงอยู่ในใจว่าคืออะไรแต่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ตรงๆต้องประดิษฐ์ประดอยนี้พอคนเราประดิษฐ์ประดอยไอ้เรื่องที่ประดิษฐ์ประดอยมันก็เลยกระท่อนกระแท่นเข้าใจไหมคะ
มันไม่สมบูรณ์ใช่
เออมันก็เลยทำให้เราฟังแล้วบอกพูดอะไรวะไม่เข้าใจวะ
ใช่
จะบอกให้นะถ้าพวกเราไม่ขยับกันนะ
ครับ
มีสิทธิ์เสียดินแดน
อืม
ตอนนี้มีสองหน่วยงานนะครับที่ต้องการกำลังใจจากพวกเราเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลหนึ่งแพทย์ค่ะ
อืม
เราต้องให้กำลังใจแพทยสภาที่ต้องต่อสู้กับรัฐมนตรีของเขาและเราต้องให้กำลังใจแก่ทหาร
ครับ
ที่ต้องสู้กับรัฐมนตรีของเขาเพราะฉะนั้นแยกนะคะกลาโหมคือรัฐบาลนะคะ
อ่า
ทหารและกองทัพคือทหารที่เป็นรั้วของชาติอย่าปนกันค่ะ
ครับ
เพราะท่าทีที่มีต่อเรื่องการต่อสู้กับกัมพูชาเป็นท่าทีที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ
อืมครับได้ครับเอาละครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ